อันนี้อะไรนะ ไอ้รูปขวาสุดใช่ไหมเนี่ย ไอ้จิ้งเหลนแดงใช่ไหม
ใช่
เอ้ามันอยู่ข้างหลังนี่เองนี่หว่า
เดี๋ยวเราต้องเปิด map ก่อน map นี้ไม่เคยเปิด
เอ้ยใยแมงมุมต้องเก็บไว้กับดัก
map นี้เจอบันฟาโล
เออ มันจะมีบันบาโลมาวะบันบาโลอันนี้ยังยังไม่เจอหน้ามันเลย
จะไม่มีมั้ง
ครับ เย้ย
เจอลงก็เรียน
สี่ ปึ้ม เยอะ
จริงตอนวิ่งแม่งเป็นในตัด อ้าว ผ่านทำผ่านร่วงมันเหรอ
หน้าแหกไปแล้ว
ไม่มีตัวอะไรกำลังไปหาเอก
เห็นแล้วกับน้องตุ๋ยไงน้องตุ๋ยมาแล้ว
ไม่ลงไม่ได้เหรอ เราเชื่อมือเอกต่อให้ไม่ใช่ฝีมือเรา หรือว่าภาคนี้มันมีแคมป์แค่ที่เดียว
แคมป์มันมีไม่เยอะ ไม่เหมือน
ไม่ปกติในมุมแบบอะมีให้ประมาณ ถ้าว่าเวิร์มจะมีให้แบบสองถึงสามจุดเลย
อ่า ใช่แต่ภาคนี้มีแค่บางด่านนะ
ภาคนี้แมปแมปมันน่าจะไม่ยาวมากมั้งเขาเลยให้แค่จุดเดียว
อ่าฮะ
逃がしません。
เอ้ย
เอาวิ่งมานี่ตัวอะไรอ่ะ
ถ้ากระต่ายกระต่ายกระต่ายขึ้นบน
กระต่ายวะ
แต่ตัวที่เราต้องล่ามันอยู่ข้างล่าง อยู่ที่เดิม
ไหนๆขึ้นบนก็มาจะได้นี่ตัวอะไรวะเนี่ย อะไรหลับอยู่วะ
อันนี้ ล่าสองตัวใช่ไหม
ตัวเดียวดิ
อ๋อตัวเดียวฮะ
อืม เห็นเฟซป่ะล่ะทางซ้ายอ่ะ
มันจะระเบิดพอดี
เก็บใกล้หมดแล้ว
เดี๋ยวตัวนั้นมันยังจะมาอีกเหรอ นัดกันมาหรือไงนี้
โอ้ขาเต็มเลยตรงนี้เก็บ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 
ตีเข้าไป
เอเปิดหมดแล้ว แต่ว่า
เอารีโหลด
ขอดู option หน่อยมุมกล้องเรามัน มันซูมได้กว่านี้ป่าวะ ถอย
ขึ้นไปเออ
เออ กล้องซูมไกลๆหน่อย
เออเปลี่ยนที่สักหน่อยสิอาวุธจะพังอยู่แล้วอยู่นานเหลือเกินเออ ปกติมันจะย้ายที่แล้วไง
ลงไป
<laughs> มันไม่ย้ายสักทีไงมันก็เลยไม่มีเวลาซ่อม
มันคือตัวติดพิษป่ะไอตัวเนี้ย
ไม่นะ ต้องอีกตัวหนึ่ง
คนละตัวกันใช่ไหม
ต้องค้างอ้วน
ครับตัว
ๆนั่นแหละพ่นพิษได้ ปึ้ม
อะไรแตกอีกแล้วอ่ะ
ที่แบบตอนมัน part break น่าจะบอกว่าส่วนไหนมันแหก
อืม
แบบหน้ามันแหกไปแล้วอะไรเงี้ยหางมันก็แหกไปอีกเช่นกัน เอาร้อนเอา
ดีมากเพื่อนเราจะเก็บบันทึกภาพไว้
พอพอ นึกภาพไว้อ่ะลมควันเตรียมย่าง จับอยู่ไหนวะ
ตายละ
เนี่ยพอจะจับมันนะก็เลยต้องต้องดูก่อนว่ามันจะไปไหนไหมบางทีพอตั้งแล้วมันเปลี่ยนที่ อะไรเงี้ยมันชอบเป็นไง เออเดินมาก็แค่นั้นแหละ <laughs>
ดีมากเพื่อน
โอ้เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยไหมเพื่อน
เหนื่อยมาก
ขอบคุณที่เหนื่อยไป
<laughs>
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก อ่ะหมอบทำไม อารมณ์แบบว่าพอหมามันจะกระโจนใส่เราแล้วหมามันใส่เกราะเหล็ก เหมือนกับว่ากูกำลังจะตาย โอ้ เป็นไงคะแนนมาเต็มหมา level up ด้วยบอกเลยของจริง